เอาละครับคราวนี้เรามาเข้าสู่บทที่สี่นะครับในเรื่องของการประยุกต์ของการแปลงทางเลขาคณิตนะครับการประยุกต์ของการแปลงทางเลขาคณิตการแปลงทางเลขาคณิตเราเรียนกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วถูกไหมฮะการแปลงทางเลขาคณิตเราเรียนกันไปเรียบร้อยแล้วในเรื่องของม สอง พื้นฐานถูกไหมฮะคราวนี้เราจะมาเจอการประยุกต์ครับประยุกต์ยังไงแน่นอนประยุกต์เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันครับว่าสามารถเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับทบทวนกันก่อนครับการแปลงทางเลขาคณิตนี่มีกี่แบบนะครับปั๊มปั๊มปั๊มมีทั้งหมดสามแบบนั่นเองแบบที่หนึ่งคือการเลื่อนขนานถูกไหมครับการเลื่อนขนานนั่นเองเช่นมีรูปสามเหลี่ยมตัวนี้แล้วก็มีรูปสามเหลี่ยมตัวนี้เราเลื่อนไปนะครับแสดงว่ารูปยังคงเป็นรูปเดิมแต่ครับแต่ทำไมฮะแค่ เปลี่ยนตำแหน่งนั่นเองนะครับในขณะที่อันที่สองนั่นนะครับนั่นก็คือเรื่องของการสะท้อนครับ สะท้อนนะครับก็คือถ้าสมมติมีรูปรูปหนึ่งมาแล้วก็มีเส้นสะท้อนนะครับแล้วเราก็วัดระยะห่างตรงนี้สมมติเป็นห้าตอนนี้ก็ต้องนับถอยไปเป็นห้าแล้วก็วาดออกมานะครับก็จะกลายเป็นรูปแบบนี้ อ่าเป็นรูปแบบนี้นะครับเกิดจากการสะท้อนมาแบบนี้เออ แบบนี้นะครับถ้าเกิดเราพลิกรูปตัวนี้นะครับกลับไปทับรูปเดิมก็จะทับได้สนิทพอดีนะครับ และสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเรื่องของการหมุนรูปนะครับการหมุนรูปก็คือหมุนไปว่าจะเป็นหมุนทวนเข็มถูกไหมฮะหรือว่าจะหมุนตามเข็มนาฬิกาเช่นสมมุติว่ามีรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วหลังจากนั้นเราหมุนตามเข็มนาฬิกาไปเก้าสิบองศาก็จะกลายเป็นรูปแบบนี้อย่างนี้เป็นต้นนะครับหมุนไปนะครับแล้วแต่ว่าจุดหมุนจะเป็นจุดอะไรคราวนี้เรามาดูในเรื่องของการประยุกต์กันครับการประยุกต์ของการเลื่อนขนานนะครับอ่าอะไรบ้างที่เป็นการเลื่อนขนานนี่นะครับเช่นวงนี้เลยนะครับเคยเห็นไหมครับวงนี้เออคล้ายๆกับเอ่อโอลิมปิกนะไหมฮะอันนี้เป็นยี่ห้อของรถชนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นวงกลมพอเราเลื่อนขนานไปปุ๊บก็เป็นวงกลมซ้อนอีกเลื่อนไปอีกก็เป็นวงกลมเลื่อนไปอีกก็เป็นวงกลมเป็นอย่างนี้สี่วงซ้อนกันแบบนี้เลยนะครับก็เป็นสัญลักษณ์ทำเป็นสัญลักษณ์ได้มีอะไรอีกบ้างครับที่เป็นการเลื่อนขนานนะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้ครับ เห็นไหมฮะรูปต้นแบบคือที่รองรีดผ้าภาพที่ได้จากการเลื่อนขนานก็จะเลื่อนออกไปเป็นแบบนี้แล้วก็เลื่อนออกไปเป็นแบบนี้นะครับแท่นรองรับน้ำหนักอย่างนี้เป็นต้นนะครับเออมีอะไรบ้างครับที่เป็นการเลื่อนขนานยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ครับ อันนี้จะเป็นลายผ้านะครับลายเป็นลายผ้าเห็นไหมครับว่าตรงนี้อ่าเขียนรูปเล็กให้จะเป็นคล้ายๆรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ถูกไหมครับพอเราเลื่อนขนานให้เยื้องไปก็จะเป็นรูปนี้เยื้องลงมาก็เป็นรูปนี้เพราะฉะนั้นแค่เลื่อนขนานสามารถทำให้เกิดลายภาพได้เยอะแยะมากมายเลยถูกไหมครับจะเป็นลายที่สวยงามมากเลยนะครับ โอเคนะครับยกตัวอย่างเช่นรูปนี้ครับในเรื่องของการหา พื้นที่ว่าเราอยากหาพื้นที่รูปที่แรงเงาเนี่ยฮะเนี่ยฮะที่เป็นรูปสีฟ้าๆอย่างนี้นะครับอยากรู้ว่าได้มันมีค่าเท่าไหร่นั่นเองนะครับมันเกิดจากอะไรครับมันเกิดจากสี่เหลี่ยมเต็มๆนี่แหละครับเออสี่เหลี่ยมเต็มๆแต่สี่เหลี่ยมเต็มๆนี้มันดันลบด้วยเอ๊ะอะไรเนี่ยคล้ายๆครึ่งวงกลมเลยถูกไหมฮะลบด้วยครึ่งวงกลมแต่ถ้าเราจะไปหาเราก็หาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมรูปนี้รูปใหญ่รูปนี้นะครับแล้วลบด้วยครึ่งวงกลมสองรูปแบบนี้เสียเวลาครับเพราะครึ่งวงกลมรูปนี้กับครึ่งวงกลมรูปนี้เท่ากันถูกไหมครับถ้าเอามาประกบกันก็จะกลายเป็นเต็มหนึ่งวงพอดีงั้นนั่นก็คือเราหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมรูปใหญ่มาครับแล้วเราก็ลบด้วยพื้นที่รูปวงกลมเต็มๆหนึ่งวงเพราะฉะนั้นถ้าเกิด เอ บี ซี ดี มีความยาว ยี่สิบเซนติเมตรความกว้างคือ สิบสี่เซนติเมตรดังนั้นนะครับพื้นที่คือ สองร้อยแปดสิบ นะครับเป็นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้เลยนะฮะรูปนี้ทั้งรูปเลยนะครับในขณะที่ พื้นที่ของรูปวงกลมนะครับจะเป็นพาย r กำลังสองใช่ไหมฮะจำพื้นที่ได้ใช่ไหมฮะพายนะครับมีค่าประมาณ ยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะครับแล้วก็รัศมีตัวนี้ได้กำหนดไปแล้วเนื่องจากความกว้างครับตัวนี้ฮะ ความกว้างของรูปสี่เหลี่ยมตัวนี้คือ สิบสี่ ถูกไหมครับแต่รัศมีเราเอาแค่ครึ่งเดียวครับก็คือถึงแค่ตรงนี้เห็นไหมฮะเนี่ยฮะรัศมีถึงแค่ครึ่งเดียวคือตรงนี้อันนั้นคือเจ็ดนั่นเองก็คือเอาเจ็ดไปยกกำลังสองได้ออกมาเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะครับดังนั้นจึงเอาสองร้อยแปดสิบลบด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบหกนั่นเองคำถามคือมันเกี่ยวกับการเลื่อนขนานยังไงมันเลื่อนขนานอย่างนี้ครับเรารู้ครับว่าเป็นครึ่งวงกลมสองวงแต่เราจะมองออกหรือเปล่าว่ามันคือวงกลมวงเดียวเราก็คือเลื่อนขนานตรงนี้ครับเลื่อนย้ายมาต่อตรงนี้เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเขาเลื่อนมาปุ๊บแล้วมาต่อตรงนี้ก็เป็นต่อช่วงนี้ออกมากลายเป็นวงกลมหนึ่งวงเพราะฉะนั้นหมายความว่าเราหาพื้นที่สี่เหลี่ยมมาแค่หนึ่งรูปครับแล้วเราก็ลบด้วยพื้นที่วงกลมแค่หนึ่งวงก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคการเลื่อนขนานยังมีหลายๆอย่างอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับลองไปศึกษาหาอ่านดูได้นะครับคราวนี้ ขึ้นตัวต่อไปครับในเรื่องของการประยุกต์ของการสะท้อนนะฮะ การประยุกต์ของการสะท้อนมีอะไรบ้างนี่เลยครับรูปภูเขาเลยครับมาสะท้อนกับ ผืนน้ำแห่งนี้นะครับสวยงามมากเลยนะครับ คราวนี้การสะท้อนเมื่อพูดถึงการสะท้อนต้องนึกถึงอะไรฮะเส้นสะท้อนแน่นอนถูกไหมฮะเพราะว่าเส้นสะท้อนนี่แหละจะเป็นตัวการกำหนดว่าสะท้อนอย่างไรเช่นตรงนี้นะครับถ้าตรงนี้ห่างจากเส้นสะท้อนสามเซนติเมตรแสดงว่าสะท้อนกลับไปอีกด้านหนึ่งก็ต้องสามเซนติเมตรด้วยตรงนี้ถ้าหนึ่งเซนติเมตรตรงนี้ก็หนึ่งเซนติเมตรครับ ถ้าตรงนี้สองเซนติเมตรตรงนี้ก็ต้องสองเซนติเมตรด้วยแล้วก็จะได้รูปออกมานั่นเองนะครับคราวนี้สมบัติของการสะท้อนมีสิ่งที่สำคัญอยู่สามข้อนะครับในหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับบอกไว้ว่า สามารถเลื่อนรูปต้นแบบทับภาพที่ได้จากการสะท้อนได้สนิทพอดีแต่ต้องพลิกรูปนะครับพูดง่ายๆคือผมมีนี้ผมสะท้อนจากมาเป็นรูปนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราพลิกรูปก็จะได้เท่ากันพอดีนะครับโอเคเส้นสะท้อนแบ่งครึ่งและตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรงที่เชื่อมระหว่างจุดที่สบในกันกันแน่นอนนะครับและสุดท้ายเส้นเส้นของส่วนที่เส้นส่วนของเส้นตรงนะครับที่เชื่อมระหว่างจุดที่สบในกันแต่ละคู่จะขนานกันนะครับ หมายความว่าไงอย่างนี้ฮะเราลากตัวนี้ไปตัวนี้ลากตัวนี้ไปตัวนี้ลากตัวนี้ไปตัวนี้ทั้งสามเส้นนี้จะขนานกันเลยนะครับโอเคอย่างตัวนี้นะครับเป็นการสะท้อนรูปตัว F นะครับเห็นไหมฮะจะต้องมีเส้นเส้นสะท้อนซึ่งเส้นสะท้อนในตัวนี้ก็คือกระจกเงาระนาบนั่นเองนะครับ โอเคนะครับเป็นไปตามนี้เอาละฮะคราวนี้เรามาดูว่าสะท้อนสามารถทำอะไรได้อีกบ้างเห็นไหมครับอย่างอันนี้เป็นผ้าลายผ้าอีกแล้วเห็นไหมฮะนอกจากนอกเหนือจากการที่สามารถเลื่อนขนานได้เรายังสามารถใช้ในเรื่องของการสะท้อนนะครับอย่างเห็นไหมฮะช้างหันหันหัวชนกันถ้าเกิดเราอยากจะทำให้ช้างมันหันหัวหันให้ช้าง มีอีกตัวหนึ่งแต่ว่าหันหัวชนกันและก็มีขนาดเท่ากันด้วยเราก็ใช้กฎการสะท้อนได้มาช่วยได้นะครับ เห็นไหมครับตัวนี้นะครับเปรียบเสมือนว่าตรงนี้เป็นเส้นสะท้อนนะครับเออเปรียบว่าตรงนี้เป็นเส้นสะท้อนแล้วก็สะท้อนกลับไปอีกด้านหนึ่งก็จะได้อย่างนี้เท่าๆกันเช่นหลังคาตัวนี้ครับหลังคาเรือนไทยตัวนี้นะครับก็เกิดจากการสะท้อนตัวนี้แล้วก็สะท้อนกลับมากลายเป็นตัวนี้นั่นเองนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับทั้งหมดการสะท้อนนะครับก็จะมีโจทย์ให้ทำอยู่หลายโจทย์เหมือนกันยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับ จงหาพื้นที่โดยประมาณครับถ้าเกิดเราสะท้อนเป็น อ่านะฮะถ้าเราสะท้อนเป็นเราสะท้อนให้มองตัวนี้ว่าตัวนี้เป็นเส้นสะท้อนนะฮะ แสดงว่าตัวนี้ก็จะสะท้อนกลับไปกลายเป็นรูปนี้ถูกไหมครับเออพอสะท้อนกลับกลายไปเป็นรูปนี้ปุ๊บเราใช้การเลื่อนขนานครับเลื่อนจากตัวนี้มาไว้ตรงนี้ครับแสดงว่ารูปที่ได้ก็จะเป็นตัวนี้มาต่อกันแบบนี้ถูกไหมครับ เออพอรูปนี้มาต่อกันนี้มันคือรูปอะไรครับเนี่ยครึ่งวงกลมถูกไหมครับเราก็สามารถหาพื้นที่ได้เลยเพราะรัศมีคือสี่เซนติเมตรนั่นเองถูกไหมครับนี่คือสมบัติของการสะท้อนเอามาช่วยในการในเอามาช่วยในการคิดคำนวณได้เช่นเดียวกันนะครับสุดท้ายครับในเรื่องของการประยุกต์ของการหมุนนะครับการประยุกต์ของการหมุนมีอะไรบ้างเช่นกังหันลมนะครับอ่าเช่นอะไรบ้างเช่นวงล้อนะครับชิงช้าสวรรค์นั่นเองนะครับการหมุนมีสมบัติอะไรบ้างนะครับหนึ่งสามารถเลื่อนรูปต้นแบบให้ไปทับภาพจากการหมุนได้สนิทพอดีโดยไม่ต้องพลิกรูปพูดง่ายๆคือผมมีรูปนี้ และผมก็มีรูปนี้ผมสามารถที่จะหมุนรูปตัวนี้หมุนฟืบกลับไปทับได้พอดีโดยไม่ต้องพลิกรูปแบบอย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นแค่ใช้หมุนเฉยๆก็พอ จุดบนรูปแต่ละ จุดบนรูปต้นแบบและภาพที่ได้จากการหมุนนั้นนะครับจะอยู่บนวงกลมเดียวกันและมีจุดหมุนเป็นจุดศูนย์กลางแต่วงกลมเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องมีรัศมียาวเท่ากันก็ได้นะครับไม่จำไม่จำเป็นต้องมีรัศมียาวเท่ากันก็ได้นะครับโอเคอย่างยกตัวอย่างเช่นรูปนี้เห็นไหมฮะรัศมีไม่จำเป็นต้องเท่ากันเลยแต่ว่าเราต้องหมุนไปในทิศทางเดียวกันนะครับแล้วก็ต้องหมุนไปในองศาที่เท่ากันด้วยถูกไหมครับ เห็นไหมฮะอ่าเป็นไปตามนี้นะครับตัวอย่างอะไรบ้างนะครับเช่นการหมุนอย่างนี้ครับเอ่อเคยถ่ายรูปสองนิ้วใช่ไหมฮะพอเราถ่ายรูปสองนิ้วปุ๊บเนี่ยก็จะมีเครื่องตัดใช่ไหมครับเออเป็นเครื่องตัดแบบนี้นี่แหละครับมีดตัวนี้จะใช้กลไกการตัดนะฮะ หมุนมาหมุนมาหมุนมาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมาด้านนี้ก็จะเป็นหมุนมาอย่างนี้หมุนมาอย่างนี้ไปเรื่อยๆถูกไหมครับในขณะที่ชิงช้าก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นการหมุนหมุนหมุนถ้าตีลังกาได้ก็จะตีลังกาเป็นรูปนี้ฮะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆถูกไหมครับเออหมุนได้ สุดท้ายนะครับในเรื่องของเอ่อเครื่องเล่นบางชนิด เช่น อันนี้นะครับ ก็แปลงมาจากการหมุนเช่นเดียวกัน อันนี้นะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะฮะหมุนก็หมุนไปทางตามทางเดียวกันนะครับโอเคมีอะไรบ้างที่ใช้การหมุนนะครับ เอามาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างหนึ่งก็คือลวดลายครับบนวงล้อของรถยนต์นั่นเองนะครับ อย่างลวดลายตัวนี้นะครับก็เป็นวงล้อรถยนต์มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเป็นซี่หมุนหมุนหมุนไปก็ได้นะครับ อีกอันนึงก็เป็นลายผ้าครับเกิดจากการหมุนนี่ครับเป็นรูปหัวใจ แล้วเราก็หมุนมา เก้าสิบ องศา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สองร้อยเจ็ดสิบ องศา ก็จะกลายเป็นหัวใจต่อกันเป็นดอกไม้เลยทีเดียวนะครับ ตัว F ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ หมุนรอบจุดหมุนตัวนี้นะครับ ก็จะกลายมาเป็นตัว F ตัวนี้นะครับ ตัวต่อไปครับในเรื่องของ tessellation อ่า tessellation นะครับ tessellation คืออะไร เรามาดูครับ นักเรียนได้รู้จักการประยุกต์ของการแปลงทางเรขาคณิต ทั้งการประยุกต์ของการเลื่อนขนาน การสะท้อน การหมุนมาแล้ว หัวข้อนี้จะเป็นการแปลงทั้ง สาม ตัวนี้เอามารวมกันเป็นลวดลายต่างๆ ที่สวยงามครับ เช่น tessellation ครับ รูปหลายเหลี่ยมอ่ารูปหลายเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า เช่นสี่เหลี่ยมอย่างนี้เห็นไหมฮะ ด้านเท่ามุมเท่าอ่าด้านเท่ามุมเท่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสสามเหลี่ยมด้านเท่าครับเอ่อมีอะไรอีกครับห้าเหลี่ยมด้านเท่าถูกไหมครับ มีอะไรอีกครับหกเหลี่ยมด้านเท่าก็ได้ถูกไหมครับหกเหลี่ยมด้านเท่าอย่างนี้ก็ได้ ถือว่าเป็นรูปหลายเหลี่ยมด้านเท่าเหมือนเลยนะฮะรูปหลายเหลี่ยมที่มีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน และมุมภายในทุกมุมมีขนาดเท่ากัน ซึ่งเราเรียกชื่อรูปหลายเหลี่ยมของด้านเท่ามุมเท่าเนี่ยเรียกชื่อตามจำนวนด้าน ถ้ามี ห้า ด้านก็ ห้า เหลี่ยมด้านเท่านั่นเองนะครับ คราวนี้ tessellation คืออะไร tessellation เกิดจากรูปหลารูปหลายเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่านะครับ ชนิดใดชนิดหนึ่งเพียงชนิดเดียวเท่านั้นนะครับ เราจะเรียกว่า tessellation ครับ เออ ดังนั้น tessellation ปกติจึงมีแค่ สาม รูปแบบเท่านั้น นั่นก็คือ หนึ่ง สามเหลี่ยมด้านเท่า สอง สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ และ สาม หกเหลี่ยมด้านเท่านะครับ ซึ่งผลบวกของขนาดขนาดของมุมรอบจุดนั้นนะครับ ต้องเป็น สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองนะครับเห็นไหมฮะรวมกันแล้วเป็น สามร้อยหกสิบ พอดีนะครับ ตรงนี้ tessellation เอาไปทำอะไรได้บ้างนี่ไงครับอ่าอย่างนี้ tessellation นะครับสมมุติว่าตรงนี้เป็นหกอ่านี่เป็น แปด เหลี่ยมถูกไหมครับเอาสี่เหลี่ยมมาประกบถูกไหมฮะเราก็จะสามารถสร้างเป็นอิฐบล็อกเคยเห็นอิฐบล็อกรูปนี้ไหมครับเจอกันแทบตามริมถนนเนี่ยแทบริมฟุตบาทเนี่ยกันเยอะมากเลยถูกไหมครับนอกจากนอกจากนั้นนะครับยังมีกระเบื้องนะครับที่ยังต่อกันเป็นรูปแบบนี้นะครับก็เขาเรียกว่า tessellation ได้เหมือนกันนะครับคราวนี้ถ้าเราเกิดเราจะสร้างเป็น tessellation ได้หลายรูปแบบเราจะทำยังไงนะครับ อย่างนี้ครับถ้าสมมุติเรามีสี่เหลี่ยมนะครับเรามีสี่เหลี่ยมอยู่รูปหนึ่งอ่าอย่างนี้นะครับและจากนั้นนะครับเราทำการตัดตรงนี้นะฮะตัดตรงนี้นะครับแล้วหมุนไปอยู่บนนู้นนะครับงั้นรูปที่ได้จะกลายเป็นรูปนี้ครับไหมฮะอีกรูปหนึ่งครับตรงนี้ตัดตรงนี้ครับและเอามาหมุนมาต่อตรงนี้ครับก็จะกลายเป็นรูปนี้ฮะเออเพราะฉะนั้นตอนนี้รูปที่ได้ตรงนี้จะแหว่งออกมาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นรูปที่ได้จะเป็นรูปนี้ฮะ เออรูปที่ได้จะเป็นรูปนี้ก็จะคล้ายๆกับกบนั่นเองอ่าอย่างนี้นะครับจะคล้ายๆกับกบซึ่งพอรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้นะครับที่ถูกตัดออกมานี่นะฮะสี่เหลี่ยมรูปนี้ที่ถูกตัดออกมาพอย้ายไปย้ายมากลายเป็นกบแบบนี้แล้วนะครับกบตัวนี้ไม่พอยังสามารถต่อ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 กันไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆได้ด้วยเห็นไหมครับเติมลวดลายเข้าไปสามารถต่ออย่างนี้ไปได้เรื่อยๆเลยนะครับแบบนี้นะครับเรียกว่า tessellation อย่างอื่นก็มีอีกครับเช่นรูปน้องหมาของเราน้องสุนัขของเรานั่นเองนะครับโดยการใช้รูปสามเหลี่ยมถูกไหมฮะอ่าเริ่มต้นตัวนี้เลย ตัดตัวนี้ครับออกเออพอตัดตัวนี้ออกปุ๊บนะครับเราก็เอาไปต่อตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะก็เอาไปต่อนะครับตัดตรงนี้ข้างล่างตัวนี้เอาไปต่อตัวนี้นะครับเห็นไหมฮะงั้นรูปที่ได้ก็จะเป็นรูปนี้เป็นน้องหมาแล้วก็น้องหมาตัวนี้สามารถที่จะพลิกหัวพลิกหางนะครับออกไปกลายเป็นรูปนี้ได้เป็นน้องหมาหลายตัวหันหัวหันไปหันกลับแบบนี้ได้เลยนะครับโอเคนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรูปสวยๆงามๆนะครับเช่นอันนี้ใช้กระดาษลอกลายนะครับซึ่งจะได้เป็นรูปนกนั่นเองนะครับเห็นไหมฮะจะได้เป็นรูปนกนะครับมองให้ออกเป็นรูปนกนะครับแล้วก็เอามาต่อกันไปต่อกันมาเห็นไหมฮะจะได้เป็นหกเหลี่ยมที่สวยงามมากเลยถูกไหมครับเป็นหกเหลี่ยมแบบนี้ซึ่งพอได้เป็นหกเหลี่ยมแบบนี้แล้วนะครับยังสามารถหกเหลี่ยมไปต่อกันเองได้อีกนะครับเห็นไหมฮะกลายเป็นรูปแบบอย่างนี้นั่นเองต่อกันไปเรื่อยๆแบบนี้สวยงามมากเลยนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับของเอ่อบทที่สี่นะครับในเรื่องของเอ่อการหมุนรูปเอ่อเรื่องของการประยุกต์ของการแปลงทางเรขาคณิตสรุปกันอีกครั้งครับในเรื่องของการแปลงทางเรขาคณิตแบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่แบบครับสามแบบนั่นเองหนึ่งก็คือในเรื่องของการเลื่อนขนานถูกไหมครับสองคือเรื่องของการสะท้อนนะครับและสุดท้ายเลยนั่นก็คือสามเป็นในเรื่องของการหมุนนั่นเองนะครับสามารถที่จะเอาไปโยงใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับ ในเทปนี้นะครับก็จบไว้แต่เพียงบทที่สี่เพียงเท่านี้ในเรื่องของการประยุกต์ของการแปลงทางเรขาคณิตนะครับเจอกันในเทปต่อไปครับ